สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะคุณครู
ๆอ่าอาทิตย์นี้นะคะเราเรียนกันอยู่ที่หน่วยอะไรคะ
หน่วยข้าว
อ่าเก่งมากค่ะอ่าวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีเรื่องใหม่นะคะมาให้เด็กได้เรียนกันนะคะนั่นก็คือการปลูกข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นที่ผู้ปกครองปลูกข้าวไหมคะ
เคย
เคยอ่าก่อนที่เราจะปลูกข้าววันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีรูปภาพเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของข้าวให้เด็กๆได้ดูก่อนนะคะ อ่าอันนี้คือภาพแรกเด็กเห็นไหมคะ อ่าเป็นเม็ดข้าวสารใช่ไหมคะเป็นไงมีอะไร มีงอกขึ้นใช่ไหม อ่าใครเคยเห็นบ้างคะ อ๋อที่บ้านทำนาใช่ไหมคะ อ่าเก่งมากอ่านี่นะคะก็คือ จากข้าวสารอันนี้นะคะก็เอาแช่น้ำนะคะให้เกิดเป็นงอกแบบในรูปภาพนี้นะคะแล้วก็ถึงจะเตรียมเข้ามาปลูกได้ค่ะ อ่าต่อไปนี้นะคะ จะเห็นนะคะว่าคืออะไร ต้นข้าวใช่ค่ะอันนี้นะคะคือต้นข้าวนะคะที่จากงอกเมื่อกี้นั่นเองค่ะคือเป็นต้นกล้าอ่อนนะคะเวลาที่ข้าวนะคะขึ้นออกจาก เม็ดข้าวเมื่อกี้นะคะจะขึ้นเป็นลำต้นน้อยๆนะคะเขาเรียกกันว่าต้นกล้านั่นเองค่ะ อ่า อันนี้คือ ต้นข้าวใช่ไหมคะอันนี้นะคะคือเป็นระยะนะคะที่แตกหน่อนั่นเองค่ะหรือว่าการที่เริ่มแตกใบขึ้นเยอะๆเห็นไหมคะเด็กๆอืม และอันนี้ เด็กเห็นไหมคะ ตรงนี้คืออะไร ลำต้นใช่แล้วค่ะนี่นะคะคือลำต้นของต้นข้าวนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นดอกของข้าวนะคะคือจะเตรียมตัวจากการท้องของข้าวที่จะเกิดเป็นรวงนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ เด็กๆเคยไปนาไหมคะ เราเห็นเคยเห็นดอกข้าวไหมคะ เหมือนอย่างนี้ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นยัง อ่านี่นะคะคือต้นข้าวนะคะที่กำลังตั้งท้องนะคะที่กำลังจะออกรวงนั่นเองค่ะข้าวนี่นะคะจะอยู่ในประมาณ สามถึงห้า เดือนนะคะที่ว่าจะออกรวงหรือตั้งท้องนั่นเองค่ะ อ่าภาพนี้นะคะเห็นไหมคะ ต้นข้าวคืออะไรเอ่ย พร้อมที่จะเกี่ยวยังคะแบบนี้
พร้อมแล้ว
ใช่ค่ะนี่นะคะคือข้าวที่จะชาวนา นะคะจะพร้อมเกี่ยวกันแล้วนั่นเองค่ะ เพราะว่าข้าวนะคะสุกแล้วนะคะเป็นสีเหลืองทองแล้วนั่นเองค่ะ ไปนะคะเราก็มาเรียนรู้ในการปลูกข้าวกันเลยค่ะ ไหนเด็กๆอยากปลูกข้าวกันยังคะ
อยากแล้ว
อ่า อันนี้นะคะคืออะไรคะเด็กๆเม็ดข้าวนั่นคือข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ
เม็ดข้าว
อ่า เราจะปลูกกันในนี้นะคะ ไหนใครจะออกมาเป็นคนแรกคะที่ปลูก อ่าเอาใหม่เอามือจับปลูกดีกว่า อ่าหนึ่งสองสามอ่าเตะออกมา อ่าหยิบข้าวใส่เลย เยอะๆหน่อย อ่าพอไหมคะ อ่า อ่าต่อไปใครอีก อ่ะลูกปัดมา อ่า อ่าต่อไปเพนมาลูก เออใส่ฟองด้วย อ่านี่นะคะก็คือการหว่านข้าวเด็กๆเคยเห็นผู้ปกครองหว่านข้าวกันไหมคะ แบบนี้นะคะที่เขาหว่านข้าวลงนานั่นเองอ่าต่อไปใครดี อ่ากัปตันมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว อ่าหยิบเรา โอ้ อืม อืมอันนี้นะคะคือรอยข้าวนั่นเองอ่า อ่าต่อไปใครดีอ่าสบาย อ่าหยิบข้าวเลย นี่นี่ มีไหม อ่าเก่งมากอ่าต่อไปใครดีอ่าพลอยมา อืม อ่าต่ออ่าขนมมา อ่าเยอะๆตรงนี้ตรงนี้ไม่โดนอ่า อ่าใส่ให้ทั่ว อ่า อ้าวน้องอีฟมา อ่านี่นะคะก็คือการหว่านข้าวนั่นเองค่ะ ข้าวนะคะก็คือข้าวเปลือกนะคะเออเราต้องเอาไปแช่น้ำประมาณ สองถึงสาม คืนนะคะ ถึงให้เกิดเมล็ดข้าวง ออกมานั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงที่เรารอข้าวนะคะ ให้เติบเติบโตนะคะ อยู่เป็นช่วง ต้นกล้านะคะ ก็อยู่ในช่วงประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนั่นเองค่ะ ถึงจะให้เป็นต้นกล้าแบบนี้นะคะ ต้นกล้าน้อยๆขึ้นมาจากดินแบบนี้ค่ะ อ่าต่อไปนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือ การเจริญเติบโตของต้นข้าวนั่นเองค่ะ เด็กเห็นไหมคะ ก็เหมือนอันนี้ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือข้าวที่งอกจากเมล็ดจากข้าวเปลือกใช่ไหมคะ
ค่ะ
และอันนี้ก็คือต้นกล้าที่ออกจากเมล็ดตรงข้าวเปลือกตรงนี้ที่เป็นสีขาวๆตรงนี้นะคะ และอันนี้นะคะก็คือต้นนะคะกล้านะคะที่แตกหน่อนั่นเองค่ะ ที่มีใบหลายใบ อันนี้นะคะก็คือข้าวนะคะที่กำลังตั้งท้องนั่นเองค่ะ อ่ะสุดท้ายนะคะนี่คือรูปอะไร
ข้าว
ข้าว
ข้าวกำลังเติบโต
ใช่ข้าวกำลังเติบโตที่พร้อมจะเกี่ยวใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวครูนะคะมาให้เด็กๆนะคะ ได้มาติดกันนะคะ อ่าไหนใครอยากออกมาเล่นบ้างคะ อ่าเอาใหม่เอามือจับหูใหม่ค่ะ หนึ่งสองยังไม่สามเลยเอาใหม่ หนึ่งสองสาม อีทมา อ่าภาพแรกคือภาพข้าวเปลือกข้าวเปลือกนะคะ อ่าติดเลยอ่า อ่าต่อไปหนึ่งสองสามอ่ารูปปากมา ที่สองคือต้นกล้าที่เพิ่งออกจากเมล็ดข้าว รูปอันไหน อ้าวอันไหน นี่อ่ะ อาหารให้เพื่อนดูใช่เปล่า ใช่ไหม
ใช่
อ่าติดเลย อ่า อ่ะต่อไป เอามือจับหู อ่ะคนที่เล่นแล้วไม่ต้องให้เพื่อนเล่นบ้างนะ อ่าหนึ่งสองสามสแตม อ่ะต่อไปคือข้าวแตกกออันไหนคือข้าวแตกกอคะ ใช่เปล่าดูดูไป ให้เพื่อนดูใช่ถามเพื่อนใช่เปล่า
ใช่
ใช่ เอาติดอันนี้ อ่า ต่อไป จับหู หนึ่งสองสามมาเอาใหม่ยังไม่ถึงสามเลยหนึ่งสองสาม อ่า เตมา อันไหนคือที่สี่คือข้าวตั้งท้องอ่าใช่ไหม อ่าให้เพื่อนดู อ่า ต่อไปอันสุดท้ายคือข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวออกรวงนั่นเอง เอ๊ะใครจะออกมาได้คนสุดท้ายอ้ายยกมือ อาจับหูใหม่ หนึ่งสองสามอ่าเพ้นมา เอาเก็บเลย อ่า เก่งมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือการเจริญเติบโตของข้าวนั่นเองค่ะ ข้าวนะคะก็จะมีการที่เราเอาข้าวเปลือกนะคะ ไปแช่น้ำนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันนั่นเองให้เกิดงอกนะคะ ก็คืออันลูกนี้นั่นเอง พอเวลา มีข้าวเกิดงอกนะคะเราก็มาปลูกในดินแบบนี้ใช่ไหมคะในแปลงนา แล้วที่สองนะคะ อยู่ในช่วงเรา หว่านข้าวเสร็จก็อยู่ในช่วงประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าอ่อนนั่นเองค่ะ อีกประมาณอีก สามสิบ วันต่อมานะคะ ก็จะเป็นการข้าวที่มันแตกหน่อนั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาประมาณอีก ยี่สิบ วัน สามสิบ วันนะคะ ก็จะมีการตั้งท้องของข้าวนั่นเองค่ะ แล้วถัดประมาณอีกเดือนหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ข้าวนะคะจะพร้อมเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ อ้าว อ้าววันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ของอะไรคะ
ค่ะ
ข้าว แล้วเราได้ทำอะไรวันนี้
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ในการปลูกข้าวนั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ยังได้เรียนรู้เรื่องของระยะเวลาในการปลูกข้าวอีกด้วยค่ะ แต่ระยะเวลานะคะก็จะมีแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ อยู่ในช่วงประมาณเดือนหรือวันนั่นเองค่ะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ